ประกาศข่าวดีครับประกาศข่าวดีเนี่ยวันนี้ประเมินเข้าหลังที่หนึ่งนะครับ Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้าน ขวามือติดถนนลาดยาง เฟสหกของเรามีห้าหลังนะครับเฟสหกของเรามีห้าหลังโอนไปแล้วหนึ่งหลัง ยื่นกู้ทั้งหมดแล้วนะยื่นกู้ทั้งหมดแล้วโอนไปแล้วหนึ่งหลังวันนี้ประเมินเข้าหลังที่หนึ่งอีกหนึ่งหลังนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะเข้าอีกสองหลัง นะครับก็เหลืออ่าก็เรียกว่าเหลือดำเนินการในส่วนของ อ่าประเมินอีกสามหลังอ่านะครับ ห้าหลังโอนแล้วหนึ่งหลัง ประเมินเข้าวันนี้อีกหนึ่งหลัง รอประเมินเข้าอีกสามหลัง นะครับนี่คือสิ่งดีๆที่เราอยากที่จะส่งต่อและก็แบ่งปันให้กับทีมงานเราทุกๆคนนะครับ Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ประกาศข่าวดีครับคุณพรศักดิ์คุณรัตนาพรนะครับประเมินเข้าหลังที่หนึ่ง อ่าแบบชิวๆเลยวันนี้ เนี่ย ปุ๊บโอ้โห ประเมินเข้าเรียบร้อยนะครับหลังนี้แหละหลังนี้แหละประเมินเข้าเรียบร้อย หลังที่สามโอนก่อนเพื่อน หลังที่สามโอนก่อนเพื่อนนะครับ แล้วก็หลังที่หนึ่งประเมินเพิ่งเข้าวันนี้ อ่าน่าจะได้โอนไม่เกินวันพุธตามถ้าคาดการณ์นะตามคาดการณ์ นะฮะก็หมุนเวียนกันไปครับหมุนเวียนกันไป โอนมาเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าจะเอาเงินมา กองมานอนนิ่งนะหมุนเวียนครับโอ้โหหมุนเวียน เขาเรียกว่าเราก็บริหารจัดการเต็มที่เหมือนกันนะครับ บริหารจัดการเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าเร็วๆนี้ก็จะต้องไปเริ่มโปรเจกต์ เฟสเจ็ดอีกนะครับเริ่มโปรเจกต์เฟสเจ็ดอีก นะครับ นี่ หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่งโอ้ไฟสวยๆเลย ท่านเจ้าของบ้านมีนัดว่าจะมา ดูบ้านพวกนี้ นะท่านเจ้าของบ้านมีนัดว่าจะมาดูบ้านพวกนี้ หลังที่สองไม่ได้ยังไม่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวให้ทีมงานเรามาเปิดไฟสักหน่อย ฟุบ ที่จริงสี่กับห้าก็เปิดไฟได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ไปเปิดไฟพร้อมกันเลยก็ได้พาทีมงานเราไปเปิดไฟ สี่กับห้าเขาก็ต่อไฟชั่วคราวไว้แล้วเราให้ ทีมงานช่างไฟของเราต่อไฟชั่วคราวจากด้านหลังนะครับ เนี่ยสายเมนเราดึงไว้แต่ว่าเรายังไม่ได้มี อ่าเขาเรียกว่า หม้อมิเตอร์ประจำเพราะว่าเราเราโอนบ้านก่อนแต่เราใช้ step ของการใช้ไฟชั่วคราวในการต่อโชว์อย่างที่ผมบอกอะ หนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์ก็มีผลกับการขาย เนี่ย อ่าสว่างแล้ว จัดเต็มจัดเต็ม เวลาเปิดไฟผมชอบเปิดทุกดวงเลย บางครั้งดวงไหนบางดวงก็ บางจุดก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะหน้าบ้านแต่ว่าผมชอบเปิด การที่เราเปิดไฟสว่างไสวมันเป็นพลังงานที่ดีเนี่ย เป็นพลังงานดีๆถ้าเปิดไฟอย่างนี้จะต้องปิดประตูก่อน เดี๋ยวแมงเข้ามาเยอะ อันนี้เขาเก็บงานสีอยู่นะครับหลังที่สี นี่หลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านเหลือพื้นที่กว้างขวาง ปิดประตูก่อน อ่าข่าวดีนะครับทุกคนประเมินเข้าหนึ่งหลังนะครับวันนี้ ขอบคุณทีมงานประเมินที่น่ารักมากๆนะครับ อ่าปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง นี่ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สอง Enjoy Home เฟสหกอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เป็น เราสร้างแบบสองห้องนอนนะครับ เราสร้างแบบสองห้องนอน ไฟรอบบ้านมีสวิตช์ตัวหนึ่ง ปิดเปิดอ่าใช่ใช่ ปิดหน้าต่างก่อนแมลงจะเข้ามานะครับ อันนี้ไฟถาดนะที่เราพาดูมี มีรีโมทให้ปรับได้สามโทน ปรับได้ปรับได้สามเฉดสี เป็นไฟถาดสวยไหมครับสอง สองพันเก้าร้อยบาท สองพันเก้าร้อยบาท ประตูด้านหน้า ประตูกระจก บานตายสองบานสไลด์ออกด้านข้างสองบานแล้วก็มีช่องแสงน่ารักน่ารักหนึ่งช่อง อ่าคำถามคือประตูของเรากว้างเท่าไรสูงเท่าไรครับ สวัสดีครับพี่เสกสารนะครับสบายดีนะครับโอลัวๆครับพี่อึ่งโอลัวๆสวัสดีครับคุณชัยพลนะครับ คำถามคือประตูของเรา กว้างเท่าไรสูงเท่าไรอ่าอันนี้เป็นขนาดที่สวยงามเหมาะสมนะ แบ่งปันให้กับทีมงานเราทุกคนนะครับบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามานะ จะได้เขาเรียกว่าเก็บรวบรวม ข้อมูลไปทีละนิดทีละหน่อย จนเหมาะสมและคู่ควรกับคำว่าเจ้าของโครงการ อันนี้ที่นั่งหน้าบ้านที่นั่งเฉลียงหน้าบ้าน จะเป็นรูปตัว L เห็นไหมที่จริงเราทำฝั่งเดียวก็ได้แต่ว่าเนื่องจากหน้าบ้านเรามัน ค่อนข้างกว้างแล้วก็เลยมีมีตัว L ตัดตรงนี้หน่อยความสูงของที่นั่งหน้าบ้าน จากพื้นกระเบื้องตรงนี้นะครับพื้นกระเบื้องเฉลียงหน้าบ้านจนถึงข้างบนม้านั่งตรงนี้ห้าสิบห้าเซน ห้าสิบห้าเซนเป็นระยะที่สวยงามนะอ่าได้อีกแล้วได้แล้วหนึ่งตัวเลขที่จริงเคยบอกแต่บางท่านไม่ได้บางที่บอกไว้นานแล้วบางคนไม่ได้ดูทุกไลฟ์ไง อ่าใครจำได้บ้างใครจำได้บ้างความกว้างของประตูเท่าไหร่ตัวนี้ กว้างเฉลยเลยดีกว่าอาจจะลืมกันกว้างสามเมตร ประตูไอ้ตัวบานใหญ่เนี่ยนะ เวลาเรากันไว้นะครับกว้างสามเมตรสูงสองเมตรยี่สิบ แล้วเราก็แบ่งเป็นสี่ช่องเห็นไหม หนึ่งสอง สามสี่ กว้างสามเมตรสูงสองเมตรยี่สิบเป็นระยะที่สวยงาม อ่า ช่าง ฝากเปิดไฟหลังนี้หนะครับ เอ่อ ฝากหลักกระจกได้เด้อ พอมาแรงจะครับ
สายชาร์จเนี่ยของเจ๊หรือเปล่า
ใช่ไหม
ขับรถสบายอยู่บ้าน
แต่แต่สีดำของเจ๊ อ๋อน่าจะใช่
จะมายืนคุยกับลูกค้า
ครับ อันนี้เหลืออะไรนะ รั้วระแนงด้านหน้า เออโล่งๆนี้ก็สวยดีนะไม่ต้องระแนงเงี้ย ดูโล่งดีดูสวยดีโอ้พื้นที่ข้างบ้านเหลือเฟือเห็นไหมครับ ที่ข้างบ้านเหลือเฟือหลังที่ห้าโดยเฉพาะหลังที่ห้า เหลือเยอะมากๆเนี่ย ต้องลงจากรถทำไมไม่ติด สีฟ้านะครับแล้วก็สีน้ำตาลเข้มเมื่อเจอกับไฟทำให้สวยงาม ความสูงของรั้วเมตรห้าสิบนะครับความสูงของรั้วเมตรห้าสิบ อีกอีกสักตัวเลขอีกสักตัวเลข เสา เสารั้วเสาโชว์รั้วเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่เสาโชว์รั้ว เสาโชว์รั้วขนาดเท่าไหร่ครับ เนี่ยเสาโชว์รั้วตัวนี้ ขนาดเท่าไหร่ เสาโชว์รั้วเนี่ย เอออย่างนี้โล่งดีผมว่า ไม่ต้องใส่ระแนงก็ได้มั้งมันจะดูโล่งดี ไม่ต้องใส่รั้วระแนงจะดูโล่งดีนะฮะ <laughs> แต่ก็จะรู้สึกแบบโล่งไปหน่อย อืมแบบดูสว่างดูแบบ สีสัน ดูมีชีวิตชีวา ไฟนี้ไม่เห็นติดแล้วช่าง ลงจากรถอ่ะ อ่าแสดงว่าลงจอดรถ อาจจะ ไม่ติด ตรงนี้แหละ อ่าสวยไหมครับหลังนี้หลังนี้แบบโล่งๆนะอ่ายังไม่ได้เฉลยยังไม่ได้เฉลยเนี่ย เสารั้วเสารั้วเนี่ย สามสิบคูณสามสิบ ไม่ใช่สามสิบเมตรนะสามสิบเซนอ้าวพี่ คุณพรศักดิ์ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ สามสิบคูณสามสิบจัดไปสวยงามเท่ากันแล้วแต่แบบบ้านด้วยนะครับแล้วแต่แบบบ้านด้วย แต่แบบของเราทำขนาดนี้ก็กำลังสวย สังเกตเห็นอะไรไหมเสา เสารั้ว จะมาตรงกับเสาลงจอดรถ จุดนี้ อ่าแล้วก็จะทางยาวมาเลยเห็นไหมครับ ทางยาวมาเลยแล้วจะมาเจออีกต้นหนึ่งคือต้นนี้ ซึ่งตรงกับเฉลียง ตรงกับเสาเฉลียงฝั่งขวามือ ปกติระยะรั้วของเราประมาณสองเมตรห้าสิบนะจะต้องมีเสาหนึ่งต้น แต่นี้จัดเต็มให้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาบังเฉลียงหน้าบ้านเนี่ยแต่นี้เราจะทำเราจะมีเสาใต้ดินนะครับต่อหม้อรองรับ เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่แบ่งปันให้กับทีมงานเราทุกๆคน นะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน อ่าพี่อึ่งบอกว่าสวยมากขอบคุณครับ สี่ห้ายังไม่ได้ปลูกหญ้านะครับหลังที่สี่ห้ายังไม่ได้ปลูกหญ้าเก็บงานสีสักหน่อย ต้นไม้มารอแล้วต้นไม้มารอแล้ว หาตัวเลขอีกสักตัวหนึ่งต้นไม้กี่บาทพี่คุณพรศักดิ์ต้นไม้กี่บาท ก่อนจบไลฟ์สั้นๆ คำพอดี ต้นไม้กี่บาทเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ อ่าจะได้เป็นข้อมูลให้กับทีมงานเรา ต้นไม้ราคาตลาดนะถ้าต้นนี้ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับต้นไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราซื้อเหมาแล้วก็เป็นร้านประจำพร้อมปลูก หนึ่งพันแปดร้อย บาทอ่าพี่ศักดาจำได้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตอนที่ผมโพสต์แล้วก็ถามทีมงานเราเนี่ย ยังไม่มีใครตอบถูกนะตอบใกล้เคียงน่าจะพันหกมั้งตอบใกล้เคียง <laughs> นะครับเนี่ยพันหนึ่งพันแปดร้อยบาทเฉลี่ยต่อต้น โอเคนะครับข่าวดีก็อย่างที่เราบอกวันนี้มีประเมินหนึ่งหลัง นะครับโอ้เร็วๆนี้แล้วก็เหลืออีกสามหลังรอประเมินเข้าเรายื่นกู้ทั้งหมดแล้วนะครับมีลูกค้าทั้งหมดแล้ว ต้นเดือนที่จริงที่จริงตอนนี้ก็คือต้นเดือนแล้วแหละ นะครับเร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้เจอกันที่เฟสเจ็ด โอเคครับเจอกันที่เฟสเจ็ดเริ่มงานต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับได้พื้นที่ได้ทำเล ได้น่านน้ำใกล้ๆที่เราสามารถเดินทางไปดูได้ไปเที่ยวได้พาลูกพาครอบครัวไปชิวๆได้ เหมือนอย่าง Enjoy Home เหมือนอย่างผมนะครับอยู่ที่เราเลือกแล้วสิทธิ์อยู่ในมือเราแล้วนะชีวิตอยู่ที่เราเลือกนะกล้าที่จะเลือกอย่างนั้นโอเคไหมครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดู มุมหน้าบ้านต่อมันจะสวย
เนี่ยรถนั่นไม่ตีตรงเนี้ย
เออนะน่าจะไม่ติดพอพอสวิตช์มันก็อยู่ห้อง รับแขกกันแหละ ตรงศูนย์รวม ครับ โอ้มุมนี้พอออกกล้องแล้วสวยมากครับเนี่ย แบบมันเหมือนมันเหมือนไม่มี ระแนงบังด้วย มุมนี้สวย แต่หลังที่สามติดผ้าม่านยิ่งสวยเลยนะครับหลังที่สามติดผ้าม่านยิ่งสวยเลย โอเคนะครับจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกัน สวัสดีครับ อ่าของพี่พรศักดิ์อยู่ใกล้ๆบ้านเลยชิวๆสุดยอด